สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ พบกับช่อง บีมเองนะครับ ช่องบีมบิทเลย นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สรุปคำสั่งซื้อให้ดู นะ คือผมได้ไปเจออะไรบางอย่างไม่รู้ครับ คือเขาบอกว่าให้ทิปไรเดอร์นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะให้ทิปเขาหรือเปล่า นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่ไหม <coughs> ทุกคนคิดว่า ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะ เพื่อนๆคนไหนคิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่ายังไงนะว่าควรจะให้ทิปเขาหรือเปล่า นะฮะ คือบางคนก็งงนะครับว่า ถ้าเราให้ทิปไรเดอร์ไปแล้วมันจะได้อะไร นะ อันนี้เป็นให้คะแนนไรเดอร์เนี่ยชื่อนามสกุลอะไรเนี่ยนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง นะครับ แล้วก็เขาจะให้เราทำการประเมิน นะว่าสุดยอดไหมให้เขาให้เกียรติเราพูดสุภาพหรือเปล่ามีมารยาทไหม นะครับ คือมันจะมีตัวนี้ครับเห็นไหม1 1 1เห็นไหม สุดยอดนะครับ อันนี้จะไม่ดีนะ จำไว้นะครับ จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ ถ้าหน้าบึ้งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โมโห แล้วก็ หน้านี้เป็นหน้าบึ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบยิ้มแล้วก็ปานกลางแล้วก็ยิ้มสุดๆ แล้วก็หัวเราะสุดๆนะครับ หัวเราะสูงสุดไปเลยนะครับ สุดยอดเลย ดีไม่ดีไม่พอใจก็ติ๊กไป นะแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นสุดยอดเลย นะครับ อันนี้เขาบอกว่าความระมัดระวังเนี่ย คือมันจะมีตรงนี้ครับ อันที่หนึ่งจะเป็น ความระมัดระวังนะครับ หมายถึงว่าอะไร นะครับ หมายถึงว่าปลอดภัยดีมีความปลอดภัยชำนาญเส้นทางอะไรเนี่ยครับ ความระมัดระวังนะครับ มารยาทคืออะไรที่ผมจะมาบอกนะครับ คือ การพูดการจาการคุยนะครับ การสื่อสารนะครับ ผมก็รู้ไปแล้วนะ ว่าไม่พูดคำหยาบไม่ก้าวร้าวไม่ต่อต้านนะครับ หรือว่า ให้เกียรติลูกค้า นะ ถ้าให้เกียรติลูกค้าก็จะสามารถใช้ได้เลย นะครับ ก็ลูกค้าก็จะกินอาหารของเรา ถ้าอาหารไม่สกปรกเอ้ยถ้าอาหารสกปรกนะครับ เราก็กดเข้าไปที่คำว่า ไม่ดีแล้วนะครับ การบริการไม่ดีนะ อาหารทำอร่อยนะครับ ผมพูดไปอย่างนั้นนะครับ นะครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากอย่าไปคิดมากนะครับ ความระมัดระวังมารยาทนะครับชำนาญเส้นทางเลยการบริการนะฮะผมก็จะทำการเลือกคำว่ามารยาทเลย กดการบริการเลย อันนี้ผมจะเลือกเองนะครับ อธิบายเพิ่มเติมไหมอธิบายหมายถึงว่าอะไรนะครับ หมายถึงว่า ถ้าเราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อยากจะขอบคุณเขา หรือว่าอยากจะให้เกียรติเขาหรืออยากจะเป็นไอ้น้ำใจต่อสังคมให้เขาเนาะเราก็ทำการอธิบายเพิ่มเติมเลย นะฮะพอใจปะ แล้วก็ทำการอธิบายไปนะครับ ว่าต้องการที่จะอธิบายเรื่องอะไร นะครับ สมมุติผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องนี้นะครับ คือ ส่งดีนะครับ สะอาดดีนะครับ แต่งตัวสะอาดแล้วก็พูดจาดีพูดจาไพเราะไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยเครียด ไม่เคยทำอะไร ไม่เคยทำร้ายใครนะครับ หรือว่ามารยาทดีนะครับ ถ้ามารยาทไม่ดีก็รายงานไป นะครับ ว่าอันนี้ไม่ให้เกียรติแล้วพูดคำหยาบเลยเนี่ยครับ พอเข้าใจไหม ให้ทิปไรเดอร์คืออะไรครับไรเดอร์จะแจ้งได้รับทิปนะครับไรเดอร์จะได้รับทิปนะครับ ทั้งหมดโดยที่ไม่หักไม่ถูกหักเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ10 20 50 100บริจาคไปผมไม่อยากบริจาคนะครับ ผมไม่เอา นะ คือเขาบอกว่าให้กรอกเป็นตัวเลขอะไรนะครับ กรุณากรอกเป็นตัวเลขเอ้ยตัวเลขนะครับจำนวนไม่เกิน500นะครับ ไม่เกิน500บาท วิธีการชำระวิธีการชำระค่าทิปนะครับ ไม่เกิน500นะครับ ตัวเลขอันนี้จะมี3ตัวนะ500นะครับทำไมกรอก10,000ไม่ได้แล้วเราจะบริจาค10,000ได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันนะเราบริจาคแค่ประมาณ10 บาท 20 บาท 50 บาทหรือว่า100 บาทก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ไม่เกิน500ประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะระบุไปที่10 บาทก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากเพิ่มก็เพิ่มไปนะผมจะระบุแค่ที่10 บาทนะครับ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็เอาแค่50 บาทพอ50 บาทก็พอใจแล้วพอแล้วครับ นี่ครับคือผมนี่ เจอมาบางอย่างนะครับ คือเขาอ่ะจะให้เราอ่ะทำการมาเลือกให้ทิปไรเดอร์ครับจะไรเดอร์จะได้รับทิปนะครับ ทั้งหมดนะครับ โดยไม่หักจะมี10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท แล้วก็กรอกไปนะครับ วิธีการชำระทิปเราก็กรอกเข้าไปเลย นะครับ จะชำระด้วยบัตรเดบิตเครดิต หรือว่า LINE Rabbit LINE Pay ก็ได้ ก็สามารถทำได้เลยนะ เราก็อธิบายไปนะครับ ทีนี้ไรเดอร์ก็จะสามารถรับทิปได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมที่ผมบอกมานะครับ เนี่ยเราก็ดูไปแบบนี้ครับ คือเราต้องดูให้ดีก่อนนะครับ สุดยอดเรื่องมารยาทนะ มารยาททางสังคมเขาให้เกียรติกัน นะครับ ก็จะเป็นมานี้นะครับ โอเค นะ พอเข้าใจใช่ไหม ลองไปศึกษากันดู นะฮะโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ